ได้ไหมที่เราได้คืออะไรรู้ป่ะ
เอ่อเอ่อ
ผู้นำประเทศ
ผมตอบอะไรดีครับทุกคน เอ่อ ตอบว่า
อะไรวะเนี่ย
ผมไม่ออก ตอนไม่เขียนเนาะ
อ่ะเรียบร้อย
เดี๋ยว
<laughs> ทุกคนครับ เราจะสับเปลี่ยนตัวละคร เออ
เขียนไม่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซนเซอร์เซนเซอร์
เขียนไม่ได้
เซนเซอร์
What the
เซนเซอร์ด่วน
เขียน
เอ้ย ทำไมต้องทำอย่างนี้ มันติดเหลืองแล้วรู้ไหม
ไม่รู้อะ
โอ้โห
มันจะวาดยังไงวะไอ้รูปนี้
ไหนๆก็ เราวาด
เป็นก้าแล้วกัน
คนคนนั้นไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราเซนเดี๋ยวเราต้องไปนั่งเซนเซอร์อีกเนี่ย เฮ้ยอยากจะวาดอะไรสิบแปดบวกกับไอ้ลุงข้างบ้านดี
ก็ดูก็ดูคนไทยโดนผู้นำประเทศอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกดีโอ้เซนเซอร์ยากด้วย
อย่าอย่าอย่าเอาไปไปไปแล้วก็นี่ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำเป็นแอนิเมชันเราเอาแอนิเมชันมันเป็นโหมดแอนิเมชันน่าสนดี
ปกติพวกนายให้โจทย์เขียนมาก็ว่า
ไม่ไหวดิ อยากรู้อ่ะ
ผมเองผมเอง
เออนาดิ
ได้ว่าจะเขียนดี
แต่เกินแต่เกิน
เออถ้าจบแต่ดู
สิบแปดบวกตรงไหนวะ
โอ้ไม่เหมาะสมนะ
เออจะหมดเวลาแล้วเหรอ
ถ้าไม่เหมาะสมนะไม่แบบนี้ไม่ได้
อิสระอิสระรู้จักเปล่า
ไม่เหมาะสม
อุ้ย
ไม่เหมาะสมที่จะลงช่องวีแต่ช่องอื่น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมวะ เขียนตามที่เขียนเอ้ยยังไม่ใช่
อ่ะเสร็จละ
อะตอม
โอเคช่วงเวลาที่สนุกที่สุดมาแล้ว
ใครมันทำคน
มา
พร้อมหรือยังทุกคน
พร้อม
ใช่
มั้ง
พร้อมแล้ว
Let's go อะไรวะเนี่ย
แล้ว
โอเคฉันรู้แล้วอันสุดท้ายอันสุดท้ายฉันเขียนเอง
ตอมมาดาวอังคารเอาว่างเปล่า
โปเกมอน
ทำไมนายไม่วาด เอาเตาถีบมาเอาไม่มีดาวอังคารอะจบแล้ว
นี่ไง
อะตอมเตะมา
หมาว่ะ
เดี๋ยวมันกลายเป็นหมาได้ไง
กลายเป็นหมาเลยอะ
โอ้โหเซนเซอร์ครับเซนเซอร์ครับไม่พูดถึงคนนั้นครับ ผมไม่ออก <laughs> ออกแล้วใครจะทำ
อันต่อไปดิอันต่อไปเลย
เอ้ย ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยหนักสุด
ไอ้โตใจไอ้เกเร ออกมา พี่สต็อป
ไอฟิสตัมเราจะไม่เซนเซอร์ เออแยกแยกป่าเพื่อนเฉย อันนี้ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นอะไร
เอตัดเอ็นนิวี
โอ้โหผมงง
อันนี้คือโปเกมอน unite ครับ
งงผมงง
โปเกมอนอยู่ไหน
เออ
What the hell มันก็เลยกลายเป็นนักรบไวกิ้งเล่นกล้ามไง
โอ้ เจ็ดเก้า
NTP โอ้โหโต
โอ้โห
โตสมองนายมีแต่ความคิดอย่างแง่โต
โอ้โห
นายมีแต่ความคิดอย่างเงี้ยโต
เดี๋ยว
โตนายมีแต่ความคิดอย่างเงี้ย
คอเสือ
ก็เรารู้ว่านายเป็นคนอันนี้เราไง
เสือ
หัวใจ
อะไรเนี่ย
เรารู้ว่านายเป็นคนสั่งให้ทำอย่างนั้น
โอ้แย่
โตเลิกไททันเฉย
โอ้โคตรแย่อะ
ได้เลย ยู เอฟ โอ ใช่ไหมหนุ่มน้อย
นี่
แล้ว
แล้วต่อไปดูนะเดี๋ยวดูนะมันมีคนเขียนนี่ไง
โอ้ย โมไม่ออก
แย่เลย
โอ้ อันนี้หนัก โอ้
กลายเป็นนายกเฉย
นี่สมองพวกเดินมีแต่ความคิดอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
เออดูดิว่านายเกรียนกันเหรอ
ใช่ๆโอ้โหภาพเคลื่อนไหวยาก
ไม่หน่อยชีวิตชีวิตแจ่มใส
ว่าเป็น
ต้องใช้จริงต้องใช้ เอ๊ะต้องสีตรงไหนวะไม่มีอีกไอ้นี่สี โอ้โห
คนเดิมเนี่ย
เสร็จแล้วง่ายๆง่ายๆไม่ได้ใจความ
เอา
ไม่ใช่หรอกขี้เกียจเข้าไปเสียไม้เราหายแล้วดีกว่า
ทำไมระบายสีเลย ลงไปทางมีมีเขียวเขียวตาแค่เป็นแบบชิวๆ
จบแล้ว ไอ้เสือเพื่อนเรารู้ชื่อจริงนายแล้วนะเพื่อนฟิลิปปินส์อ่ะ เห็นหน้า
โอ้แล้วบอกพี่ก็นะ เออมาแล้วเนี่ย เอ้ยอะไรพูดนะโอ้น้ำนี่นะ เราเราอะไรเรานะ เดี๋ยวคนบอกก็ทำเอง ว่าให้มันไหน
เห็นว่าเป็นคนเสียงพูด
ไปเลย
ไอ้หนูก็
โอ้โหแล้วไปทำอะไรลูกเราเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
ได้
เร็ว
พี่ตามลงนะครับมันทำไม
เออ ขอลูกพี่พี่มี
ขอให้มันมุดนะครับ
ขอให้แย่เลย
เออ คนนี้ได้อยู่เราเราคนนึง
ใช่ว่า ว่าผมหรือเปล่า
ไม่ อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร
อะไร
รู้ว่าคน อะไรวะ
อะไร
ขับรถไปที่ไหน
อะไร
นี่ลงไป
ออกมามากกันยับเลย
ไม่เราเราเรา
พี่โต ทำอะไร
เรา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 
จากคนไหนอะ ตอนนั้นก็คุณ
เรา
โอเคก็จะคุณกับยูฟูอะ
เรา
โอเค
เฮ้ย
แล้วก็อะไรเนี่ย
สองเจ็ดนาทีก็ตาย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ใครมันวาดอะไรวะอะไรมาอะไรสักอย่าง
ใคร เฮ้ยทำไมทำไมเราเป็น
เหมือนมาตอนแรกวาดอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
เออ โคตรแย่ว่ะ
ได้เลยฉันรู้ว่าแกต้องการสื่ออะไร
เขาทำอะไรเนี่ย
จะวาดม้านินมังกร
คือเฉียด
ตะริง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 
เออนี่มันกอนเยล่ะ ฉันรู้ว่าแกจะว่าสุดสาคร
พรุ่งนี้ฉันตาย
สุสาว
ฉันตายแน่เลยฉันเสียฟรี
หน้าตาโคตรทุเรศ
ตะริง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 
ไม่รู้อ่ะ
หน้าตาอุบาทมาก
ไม่รู้ว่าเขาวาดอะไรมาให้
เอ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่โปเกมอนแล้วไอ้นี่มันกอบลิน
เรียบร้อยนี่แหละมาดิมังกรกับสุดสาครมาแล้ว
โอ้โห
แต่คน
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเหรอวะ
นี่เสริมคำด้วยย่า <laughs>
ปิกาจูไม่มีตัว
มีเข้าสู่แม่ครับแน่นอน
อีกสองคนน่าอย่าช้าดิโอ้โหช้าเกิน
เนี่ยพี่เดี๋ยวพอนายเสร็จก่อนนายก็บอกว่าช้าเกินพอพอพอนายเสร็จทีหลังก็บอกว่าเร็วเกิน
จะเสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วเหลือคนเดียวครับ
โอ้กลางเกิน
อ่ามา
เออไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไรวะเนี่ย เอ๊ะใครมัน ใครมันทำลาย
อย่างเรียก โตหน้าตามแล้วแล้วดูไม่ออกจริง
เอ้ยสีอะไรวะเนี่ย ใครมันไปเอาสีน้ำตาลวะ
โอ้โหระบายสีไม่ได้ด้วยลำบากเลยเนี่ย
ไปแล้ว
มันตัวอะไรวะเนี่ย
ระบายไประบายใช้ใช้มือระบายนี่แหละ
เอ้ยใครมาวะใครมาวะ
นายน่ะได้ตายไปแล้ว
ได้นะก็เป็นได้นะปิกาจูน่ะ
ดีโอ
รู
ตายอย่างรู้
รู รู
เสร็จสิ้น
อืม The Matrix
เร็วเกิน
นี่แม่เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเร็วเกิน
ใครมันตัดต้นไม้วะอยาก
ใครทำอะไร
เออ
แต่มันทุบอะไรแถวนี้วะ
นั่นดิ นาเดียว
ไอ้พ่อ
โตชัวร์ โตด่าตัว
โถชัวอะไร
โตด่าตัว
เฮ้ยจะไป จะกดสีแดงแต่ไปกดสี
โตด่าตัวเอง
อะไรที่กินนมอยู่
น้ำตาลวะ
โตด่าตัวเอง
ตอนนายจะเป็นอะไรกับฉันอย่างเดียวไม่ได้นะ
ก็เพราะว่า
นั่น
มองความจริงบ้างนะ
โตเคยทำร้ายอะตอม
มองความจริงบ้าง
ก็จริง
ไม่งั้นถ้าถ้าใครทำผิดฉันก็จะบอ
โต
มองความ
กว่าแกเป็นคนทำทุกอย่างเลยนะ
มองความจริงว่าเวลาจะหมดแล้ว
แต่นายเคยทำร้ายอะตอมไหม
ใช่
เออใช่
นาดีโอเคเสร็จละ อีกคนนึงอ่ะ รออีกคนนึงเกมมิ่ง
อีกคนนึงอ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
อีกใครอ่ะ
อะตอมมาตอมมาตอมมาตอม
น้
ใครอ่ะ
ไม่ยอมท
ำน้ำน้ำไม่ยอมท
มาแล้ว
มา ใครวะ โอ้โห หมูกระทะ
ได้เลย
วาดเลย
อยากกินหมูกระทะ
ำทำไหม
เอาลูฟี่มาตบ เอาลูฟี่มาตบ
ำเฉย
ตกทำไมวะ
เออ
เอาเอาโทรศัพท์ตก
อะไรเนี่ยอะตอม
เอาโทรศัพท์จะตกเฉยเอา
อะไร
ใครวะ
อะไรวะเนี่ย ดาดี
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยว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 ฟังก่อนคำถามคือคำถามคือหมูกระทะอยู่ไหน
นั่นหมูกระทะ
เอ้ยเดี๋ยวทุกคนเรางงอย่างหนึ่งอะคือพอแม่มาตบหน้าปุ๊บ
แบบมีลูฟี่มาตบ
ทำไมโต๊ะมันไอ้นี่เลยอะ โต๊ะมันยุบ
โต๊ะยับ โต๊ะยับเลย จะมีอะไรวาด
อะไรวะเนี่ย
ไปทำ เสือ
ต้นไม้จะเติบโตใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ต้นไม้เติบโต
ต้นไม้กำลังจะเติบโต
เต็มโลก
แล้วก็มีคนมาตัด
โอ้โห อะตอม
มันกลายเป็นม้าดินมังกรอะ
นี่ไง
กลายเป็นม้าดินมังกร ทุกคนดูครับ
ม้า ม้าดีมังกร
ทุกคนทุกคนดูนี่จากต้นไม้เล็กๆมาเป็นม้าดินมังกร เฮ้ยเฮ้ย smooth smooth เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงวะภาพภาพภาพ
smooth อย่างไม่น่าเหลือเชื่อ
ภาพผมเอง ภาพผมเอง
แต่คุณว่าแค่ถั่ว
โอ้โหไอเนี่ย ไอเนี่ย
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไอเนี่ยหนัก
ไอ้เนี่ย
ไอเนี่ยหนัก
เปียตอม
ไอเนี่ย
ปิกาจูฉันเลือกได้
อะไรวะ
ไอเนี่ยหนัก
อะไรวะเนี่ย
ไอเนี่ยหนักสุด
เอาเอา
ไอเนี่ยหนักสุด
ไม่ได้เอาเปลี่ยนตัว
ไปเลย
อ๋อโอเคได้
แล้วดูอันนี้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ่า
แบบหนึ่งวิโอ้
มันคืออะไร
ปิกาจูจะเลือกได้
ต่อผลงานต่อไป
อะไรวะไม่ตีสักที
ต้นไม้ของโตใจเก
มา โอ้โหอะไรวะ
โอ้โหต้นไม้
ต้นไม้อีกแล้ว
ตอนนี้ฝนกำลังจะตกฝนกำลังจะตกนะฮะฝนกำลังจะตกนะฮะแล้วมาดูอีกฉากหนึ่ง
ต้นไม้
กลายเป็นอะไรไม่รู้
อาชูวืบ หลบแบบเดอะแมทริก หลบแบบเดอะแมทริก
แล้วก็ น้ำ
โอ้ นาดี
หมาหมามากัดหมามากัด
นาดี
หมามากัด
เกี่ยวอะไรกับหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเหมือนปิกาจูเลยว่ะ
เกี่ยวอะไรกับหมา
มาเหมือนปิกาจูเลย
ขี้เกียจวาด
จึบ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 
เกมมิ่ง
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ตาคนสุดท้ายยู
มันพังตรงไหน
เอ็น เอส
มันพังตรง
ใคร
อ๋ออันนี้เหรอ
คืออะไรวะ
ได้เลยจะเข้าด่านตรวจใช่ไหมเจอฉันไปก่อนหนาดี
โอ้โห โอ้โหอันนี้ อันนี้ มาริโอ
แล้วก็มีคนไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
คนเป็นรถถังแล้ว
นี่ไง
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะโต
คุณภาพนี้
<laughs> ผมไม่รู้
เรามาดูภาพเคลื่อนไหวกันนะครับจึ๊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 บโอ้โหไม่มีความ smooth แม้แต่นิดเดียวเลย
เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ
ไม่มีความ smooth แม้แต่นิดเดียว
ได้อยู่นะ
โปเกมอนสมูท
เออปกไม่ไม่ไม่ม้านี่มังกร
ได้อยู่นะ
smooth สุดแล้ว
ไม่ไม่
ภาพ
ม้า
ไม่ใช่
ภาพผมเอง
นี่มังกร smooth สุด
ภาพผมเองภาพผม
จากคนไหนเกิดเป็นมานี่มังกร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมบอกครับว่าเออลืมบอกชื่อแต่ละคนนะ
ว่า
ไอ
เออ
N W H Z นี่คือชื่อว่า
ไอ้ยา ยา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 
อย่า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 
N W H Z นี่คือคนที่เงียบที่สุดในห้องนะครับ
ไม่ไม่ไม่ ใช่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 
โดราเอมอนก็คือโดราเอมอนนะครับ
อย่า อย่าพูดชื่อเล่นก็พออย่าพูดชื่อเล่นก็พอ
เอ็น ทีบีใจเกเรก็คือคนที่หมกมุ่นแต่สิ่งนั้นนะครับ <laughs> ส่วนส่วน
ไม่ เอ็น ที พี ก็คือ เอ็น ที พี ที่เกเรและแถมหมกมุ่น
เดี๋ยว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 ส่วน ยู เอส เอส นะครับ ส่วน ยู เอส เอส ก็คือคนที่เอ่อไม่
อุ่น
ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำ
อุ่นจี
ไม่ทำอะไรเลยเนอะในชีวิตนี้
เขากินแต่อุ่นจี
เออ เดี๋ยวไปรอ อี พีหน้านะครับว่าจะเกิดอะไรนะครับ
แล้วตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้เขาว่าอุ่นเหมือนเขาจะมีแฟนเก่าที่ชื่อว่าอุ่น
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จบไปก่อนนะครับ อี พี สองมาแน่นอน
โอเคนะคะ
เหมือน
นะฮะ
วันนี้ก็สวัสดีนะคะบ๊ายบาย
เอ็นเหมือน เอ็น ทีพีใจเกเรทุกคน
อี พีสองมาแน่นอน
อี พี สองไม่มาอี พี สอง
บ๊ายบายครับทุกคน
ไม่มาไม่มา
บ๊ายบาย
ไม่ต้อง bye bye
ทำไมมันมืดขนาดนี้
บ๊ายบายเรียบร้อย